โซเชียลระอุส่องความเห็นชาวเน็ตใน ไอจี ของตงตง หลังถูกลือเลิกกับเบสท์ รักวนี เป็นคู่รักที่ถูกจับตามองความสัมพันธ์เป็นอย่างมากในตอนนี้ ระหว่างตงตงและเบสท์ รักวนี ที่มีหลายเรื่องราวทำให้ชาวเน็ตโยงว่าคู่นี้แหละที่เลิกกันแล้ว ในขณะที่สาวเบสเคลื่อนไหวโพสต์ภาพต่างๆ หนุ่มตงตงก็ไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆโพสต์ล่าสุดของหนุ่มตงตงคือวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถึงประเด็นความรักครั้งนี้เป็นจำนวนมากทั้งบอกว่า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตงตง แต่ความรักของน้องน่ารักมาก เสียดาย ถ้ากลับมาคุยกันได้ก็ลองดูนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเป็นไปตามผู้ไม่ปรารถนาดีต้องการ สงสารผู้หญิงมากทุ่มเททุกอย่าง ขอให้เป็นแค่ข่าวลือเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ ภาวนาอย่างเดียวคือการเลิกกันครั้งนี้จะไม่มีเรื่องการนอกใจมาเกี่ยวข้อง เพราะสังคมไทยรับมือข้อนี้ไม่ได้ และถ้าทำงานในระดับอินเตอร์จะถูกแบนทันที เพราะถือว่าไม่สามารถเป็นตัวอย่างได้ ถ้าเป็นข้อนี้ถือว่าฆ่าตัวตายและในอนาคตในวงการของตัวเองชัดๆ ภาวนาอย่าให้เป็นข้อนี้เลยคิดแต่แรกแล้วของที่เขาให้มาเอาไปคืนด้วยนะคะ ตงตงควรได้แฟนที่ดีกว่านี้ อดีตก็คืออดีต อนาคตค่อยหาใหม่